ำบุญตามศรัทธาตามสมควรนะครับ และวันนี้พระอาจารย์บอยจะมาตรวจสอบพระชุดหนึ่ง ก็คือพระชุดเบญจภาคีเนื้อทองคำนะครับ พระชุดนี้นะครับ แรกๆเฮียกุยออกมาโชว์คนหัวเราะกันแต่พออาจารย์สุรพลสารไม่สอบออกมานะครับเงียบ เอกลักษณ์ของพระชุดนี้นะครับถ้าเป็นพระ เนื้อ พระซุ้มก่อ ทองคำจะไม่เท่ากันสักองค์หนึ่งเลย ร้อยองค์ร้อยองค์ทองร้อยแบบทองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เก๊แท้ยังไง น่าเก็บยังไงนะครับ หลายคนแสวงหานะครับเพราะว่า เป็นของขึ้นที่ว่าหายาก กราบนมัสการครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์บอยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีเอฟซี
เจริญพรเจริญพรท่านอาจารย์ท่านคุณไตรเทพและท่านญาติโยม
ทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับพระอาจารย์ครับ
พระที่สมเด็จอ่า
พระที่ท่านมีทั้งหมดนี้ไม่
ท่านใหญ่ด้วยครับ
ได้รับมาถวายมาเกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมด
เขาเขาตั้งใจถวายเพื่ออะไรครับพระอาจารย์
ก็เพื่อสร้างวัด
เพื่อสร้างวัด
มาพัฒนาวัด
ครับ
เดี๋ยวที่มาทำบุญที่วัดก็จะได้
มาทำบุญให้ว่าทำยังไงวัดวาอารามพระศาสนาของเราจะ เจริญรุ่งเรือง
ครับ นี่นะอ่ามีทั้งคนที่บอกบุญแบบไม่อ่าทำบุญแบบไม่รับวัตถุมงคล
มี
และที่รับวัตถุมงคลก็มี
มี
อันนี้เราตาม
มีญาติโยมที่ไม่ติดเรื่องเอาแต่บุญล้วนๆก็มีแม้แต่ใบอนุโมทนาบัตรก็ไม่ไม่เอาสักอย่างไม่เอาสักอย่าง
ครับ ว่าเอา ครับ เราคือถ้าใครทำบุญโดยไม่รับวัตถุมงคลก็โมทนาบุญแต่ถ้าอยากได้วัตถุมงคลเป็นที่ระลึกก็ได้
มีมีเดือนที่แล้วนี่ให้ไปโอ้ยอาจารย์ไปงานไหนก็ได้แต่พระ
มี อ่า
ไม่เอาแล้วอาจารย์มีเยอะอยู่ที่บ้านก็มี
อ่า ครับ นี่ครับอาจารย์บอยเจอพระชุดนี้แล้วพระสายวังของอาจารย์พระอาจารย์นี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดครับเพราะว่าพระพระที่พระอาจารย์มีเนี่ยเป็นพระสายวังที่ มีทองคำผสมอยู่ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง
ครับ
นะเพราะว่าพระอาจารย์ไม่ได้มาตรวจที่ผมคนเดียวอาจารย์ส่งที่ส่งตรวจที่สถาบันของการแยกอ่า มูลมวลสารแยกธาตุของธาตุหายากด้วย
อ่า
นะครับ มีการยิงธาตุหายากในองค์เป็นองค์ประกอบของพระในให้เราเห็นว่าพระนั้นมี อ่าเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่นะ
ครับ
อย่างองค์เนี้ยเป็นพระพิมพ์สมเด็จมีหน้ามีตา มีหน้ามีตาด้วย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา มีหน้ามีตาอีกต่างหาก
คืองานหล่อพระที่มีหน้ามีตาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ปรากฏในเฉพาะเหรียญ
อ่าใช่ครับ
ยังมีใน
ใน
พระสมเด็จ
พระสมเด็จด้วย นะครับพระ
อาจารย์บอยนี้ไปพร้อมกับพระสมเด็จมีหน้ามีตาในเนื้อผง
ที่เป็นเนื้อผงเนื้อผงหินหรือเนื้อปูนไทยโบราณแม้กระทั่งเนื้อบินเกาหลี มันเป็นรูปแบบบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน
ครับ
บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันที่คล้ายๆกันแต่ว่าคล้ายไม่จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวเพราะว่าเป็น